สวัสดีครับพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ สิ้นสุดการรอคอยแล้วครับผมสำหรับรถ Honda Nova Dash นะครับคันนี้ที่ทางคุณลูกค้านะครับ เอามาให้เราทำการจัดทรงใหม่นะครับ เพื่อที่จะเอาไปเข้าไร่เข้าสวนนะครับ เป็นไงบ้างนะครับ ทรงออกมานะครับค่อนข้าง สวยเลยแหละนะครับสำหรับผมนะครับ เป็นรถที่ไม่ไม่สูงมากนะครับ เราได้ทำการ จัดทรงขึ้นมาใหม่นะครับ ให้มีความสูงเพิ่มขึ้นนะครับ ของเดิมนี่ เป็นรถแดกมาเลยนะครับ ถ้าพี่ๆน้องๆนะครับ ย้อนกลับไปดู อี พี ก่อนหน้านี้นะครับ เห็นได้ว่ารถค่อนข้างเตี้ยนะครับ อันนี้รถขึ้นมาสูงขึ้นมาอีกนะครับ ก็ สภาพนะครับประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับว่า เราเปลี่ยนอะไรไปบ้างนะครับสำหรับรถคันนี้เราจะมาเจาะลึกรายละเอียดนะครับ มาดูกันเลยนะครับ โอเคมาเริ่มกันนะครับ สำหรับคันนี้นะครับดูภาพรวมนะครับ ผมจะทำการไล่นะครับ ไปตั้งแต่ ในส่วนของล้อล้อหน้าเลยนะครับ เจาะลึกรายละเอียดกันเลยนะครับ ว่าทำอะไรแต่งอะไรไปบ้างนะครับ ซ่อมอะไรไปบ้างสำหรับรถ ที่มีการจอดมาเป็นปีแบบนี้นะครับอ่าเริ่มต้นจาก ล้อหน้านะครับล้อหน้านะครับคันนี้นะครับ จอกของเดิมนะครับ เป็นล้ออลูมิเนียมนะครับ เป็นล้อแต่งทั่วไปนะครับ เป็นขอบล้อแต่งทั่วไป อันนี้เราเปลี่ยนเป็นขอบล้อ ล้อเหล็กนะครับล้อเหล็กนะครับ ซึ่งล้อเหล็กอันนี้ทางลูกค้าเป็นคนเอามาให้นะครับ เพราะว่าล้อเหล็กอันนี้ ลูกของลูกชายนะครับ เขาถอดไว้นะครับ ลูกค้าของผมก็เลยบอกว่าเอาอันนี้ขึ้นให้หน่อยนะครับ จะได้ไม่ต้องเสียเงินเพิ่มนะครับ ทางเรายินดีนะครับ จัดส่งตามใจลูกค้านะครับ อันไหนอยากได้ของเดิม อันไหนอยากเอามาเอง จัดการได้ให้หมดทุกอย่างนะครับ ขอบล้อนี้นะครับ ก็เรามีการทำการปัดให้นะครับ ปัดเงาให้ของเดิมก็ ไม่ใช่ว่าดีนะครับ สนิมเพียบเหมือนกันนะครับ เราก็ทำการปัดสนิมออกให้นะครับ แล้วก็มีการขึ้นล้อนะครับ ขึ้นซี่ลวดใหม่นะครับ วงล้อนี้นะครับ เป็นวงล้อขอบ สิบเจ็ด นะครับ เบอร์ หนึ่งจุดสี่ นะครับ ผมจับ คู่ให้กับยางกู๊ดไลท์นะครับ ลาย เอช แปดแปดแปด นะครับ เป็นลายออกแนว Motocross นะครับ อ่า เป็นไงครับ ลายทรงค่อนข้างที่จะ สวยเลยแหละนะครับ ไม่ใหญ่ไม่เล็กเกินนะครับสำหรับกำลังพอดีพอดีการใช้งานนะครับ แล้วก็ ในส่วนของ พวกจานดิสนะครับ จานดิสอันนี้ก็ใช้ของเดิมนะครับ ผมก็ทำการปัดให้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ ในส่วนของเบรกนะครับ เบรกหน้านะครับ อันนี้ ของเดิมเสียแล้วนะครับ เราทำการเบิกให้ใหม่นะครับ แล้วก็สายเบรกนะครับ ก็จะใช้สายเดิมนะครับ สายเบรกเส้นนี้นะครับ เป็นของเดิมนะครับ เราใช้สายเดิมได้เลยนะครับ เส้นเดิมของแดดนี่แหละนะครับ พี่ๆท่านไหนนะครับ ต้องการทำตามได้เลยนะครับสำหรับอันนี้ถือว่าเป็นแนวทางนะครับ พี่ๆสามารถใช้สายเบรกเส้นเดิมได้เลยนะครับ แกนโช้คนะครับ เราใช้แกนโช้ค standard นะครับ ซึ่งรถคันนี้นะครับมีการตัดแกนโช้คมา แกนโช้คจะค่อนข้างเตี้ยนะครับ ใช้ไม่ได้นะครับ แล้วก็ตัวกระบอกโช้คนะครับ มีความเสียหายด้วยนะครับ ก็เลยทำการเปลี่ยนยกชุดไปเลยนะครับ ดีที่สุดนะครับ เพื่อความแข็งแรงแล้วก็ยืดอายุการใช้งานของตัวโช้คหน้านะครับ อ่าเราก็ทำการเซตนะครับ ในส่วนของระบบน้ำมันนะครับ ในกระบอกโช้คนี้ใหม่นะครับ ให้มีการนิ่มมากขึ้นนะครับ อ่าเหมาะกับการใช้งานนะครับนะครับอ่าเดี๋ยวเราไล่ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ บังโคลนหน้านะครับ อันนี้เป็นบังโคลนหน้าคุ้นๆไหมครับบังโคลนหน้าแดดของเดิมนี่แหละครับนะครับ พี่ๆดูเป็นไงบ้างครับ อันนี้ผมเน้นใช้ของเดิมทั้งนั้นนะครับ เราจะต้องทำการออกแบบนะครับ ในส่วนของบังโคลนหน้านะครับ ให้มีความเข้ากันมากที่สุดนะครับ บังโคลนหน้านี้ใช้ของเดิมนะครับ ผมมีการจับยึดนะครับ โดยการงานสร้างนะครับ อันนี้นะครับ แล้วก็มีการปาดนะครับอ่าให้พี่ๆดูทรงเป็นไงบ้างครับนะครับ จุดจับยึดนะครับ ก็ใช้ยูโบนนะครับ แล้วก็เหล็กนะครับในการยึดนะครับ แล้วก็จะมีข้างในนี้อีกนะครับ เห็นไหมนะยึดกับหน้ากากนะครับ แล้วก็มีข้างในอีกนะครับ เป็นไงครับ โอเคไหมนะครับ ค่อนข้างแข็งแรงเลยแหละนะครับ วิ่งผ่านอุปสรรคอะไรได้ไม่มีสั่นนะครับ อันนี้ถือว่าผ่านนะครับอ่าเป็นไงบ้างครับอ่ะไล่มาเรื่อยๆนะครับ ด้านบนนะครับ ไล่มาที่หน้ากากก็ใช้หน้ากากของเดิมนะครับ หน้ากากหน้า เห็นไหมครับ ไล่มาขึ้นเรื่อยๆนะครับ จะเจอชุดแฮนด์ของเรานะครับแฮนด์ตัวนี้นะครับ เป็นแฮนด์รถวิบากนะครับ ที่มีขายทั่วไปนะครับ ในอินเทอร์เน็ตนะครับ ใน Shopee Lazada นะครับ พี่ๆน้องๆสามารถซื้อตามได้เลยนะครับ แล้วแต่ชอบว่าจะใช้ชอบสีอะไรทรงไหนนะครับ อันนี้สำหรับคันนี้ผมชอบทรงนี้นะครับ เป็นแฮนด์ขนาดกลางนะครับ มันจะมีหลายขนาดนะครับ มีขนาดสูงขนาดกลาง ขนาดเตี้ย หรือขนาดต่ำที่สุดนะครับ อันนี้ผมใช้เป็นขนาดที่กลางนะครับ ขนาดตรงนี้คือตรงไหนครับ ก็คือตรงนี้นะครับ เนี่ยมันจะมีขนาดตรงนี้ ถ้าสูงก็จะสูงขึ้นอีกนะครับ ถ้าต่ำก็จะต่ำแค่นี้นะครับ ผมว่าขนาดกลางเนี่ยกำลังเหมาะนะครับนะครับ แล้วก็เรามีการทำการแปลงนะครับ ในส่วนของตุ๊กตาแฮนด์นะครับ เพื่อให้มันสามารถจับในส่วนของแฮนด์บาร์แบบนี้ได้นะครับนะครับ สวยไหมนะครับ ประมาณนี้ แล้วเราก็ทำการทำสีนะครับทำสีให้เข้ากับกับตัวฐานของมันนะครับนะครับ คันนี้สวิตช์สวิตช์ในส่วนกุญแจก็เสียด้วยนะครับ ไม่มีการตัดต่อนะครับ เราก็ทำการซ่อมให้นะครับ ไม่ได้เปลี่ยนเลยนะครับ มีการซ่อม เราจะพยายามไม่เปลี่ยนนะครับ เพราะว่าเพื่อที่จะประหยัดงบของลูกค้าด้วยนะครับ เราเลยทำการซ่อมได้ อันไหนซ่อมได้ผมพยายามซ่อมนะครับ อันไหนซ่อมไม่ได้เราก็ต้องบอกลูกค้าตรงๆนะครับ แล้วก็เปลี่ยนดีกว่านะครับอ่าเป็นไงครับ แล้วก็มาดูในส่วนของอะไรครับ ส่วนของตัวแฮนด์ใช่ไหมครับ แฮนด์เสร็จแล้วนะครับ มือคลัตช์นะครับ ประกับใช้ของเดิมนะครับ นะครับ มือบีบคลัตช์นะครับ ใช้ของเดิมทำสีใหม่นะครับ แล้วก็สายคลัตช์ใช้เส้นเดิมขนาดเท่าเดิมของแดชนะครับ ผมพยายามที่จะทดสอบดูเหมือนกันนะครับ ว่าเราสามารถที่จะใช้อุปกรณ์สายเบรกสายคลัตช์สายคันเร่งของเดิมได้หรือเปล่านะครับ สรุปแล้วก็คือสามารถทำได้นะครับเนี่ยผมทำให้ตัวอย่างนะครับ สามารถใช้ของเดิมได้เลยนะครับ ประกับคันเร่งนะครับ ใช้ของเดิมนะครับ เบรกของเดิมนะครับ สายสายเบรกของเดิมนะครับ สายคันเร่งของเดิมนะครับ สายโช้คของเดิมนะครับ สายคลัตช์ของเดิมกับของเดิม เพียงแค่ใช้ชุดแฮนด์ตัวนี้ขึ้นมาใหม่นะครับนะครับ และสิ่งสำคัญนะครับในการประกอบตัวนี้นะครับก็นี่ครับผมมีการเจาะในส่วนของขอออกมาทางนี้นะครับ ตรงกลางของมันนะครับ มีการเจาะเพื่อที่จะให้มันพอต่อการใช้งานนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่เจาะสายมันจะค่อนข้างตึงเกินไปนะครับ ถ้าพี่ๆไม่เจาะก็คือพี่ๆจะต้องเปลี่ยนสายคันเร่งนะครับ สายเบรกสายคลัตช์ใหม่นะครับ เพื่อที่จะให้มันออกมาในตำแหน่งเดิม แต่ผมว่าเอาออกมาแบบนี้นะครับ ที่ผมออกแบบมาผมว่าค่อนข้างสวยแหละนะครับ มันออกโหดๆดีนะครับ แต่ก็ขึ้นอยู่กับความชอบส่วนตัวด้วยนะครับ ของแต่ละท่าน แต่ของผมนี่ผมว่าโอเคเลยแหละนะครับ เพราะว่าเราใช้สายเดิมได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองหมุนให้ทางลูกค้าดูนะครับ นี่นะครับ ไม่ตึงนะครับ คือมันเกือบจะตึงแหละ แต่มันไม่ตึงนะครับ ลองฟังนะครับ เสียงลูกเร่งนะครับ คาบูนะครับ ดีดแป๊กแป๊กแป๊กเลยนะครับ เวลาเราเลื่อนซ้ายสุดขวาสุดนะครับ เห็นไหมครับ ไม่ตึงนะครับ พอดีพอดีนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าเราสามารถใช้ของเดิมได้เลยนะครับ อ่า เป็นไงมั่งนะครับ สวยไหมนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับชุดแฮนด์ด้านบนนะครับ มีขายทั่วไปเนาะนะครับ ขึ้นอยู่กับพี่ๆน้องๆจะเลือกใช้แหละนะครับ เนี่ยเราก็จัดนะครับ ประกับแบบนี้ให้ลูกค้าเลยนะครับทำสีใหม่นะครับ คราวนี้จุดเสียนะครับก็จะมีในส่วนของลูกปืนคอเหมือนกันนะครับ โอ้โห ค่อนข้างเละเลยแหละนะครับ ลูกปืนคอ เราทำการถอดมานะครับ แล้วก็ทำการเปลี่ยนลูกปืนล้างให้ใหม่จัดเซตใหม่นะครับ เรียบร้อยนะครับ แน่นพร้อมใช้งานเลยนะครับจบอย่างครับชุดบนประมาณนี้นะครับ ต่อไปเราไล่ต่อไปนะครับ ก็ไล่ลงมาดูนะครับ แถวหม้อน้ำนะครับ หม้อน้ำใช้หม้อน้ำเดิมนะครับ ของลูกค้าเองที่ติดมากับรถนะครับ เป็นลูกไม้เอ่อเป็นหม้อน้ำอลูมิเนียมนะครับ ก็ใช้ได้ครับ ไม่มีรั่วนะครับ แล้วก็ในส่วนของ ตัวท่อนะครับเราใช้ท่อเดิมนะครับท่อเดิมของลูกค้าลูกค้าเอามาให้เหมือนกันนะครับแต่ท่อตัวนี้ ค่อนข้างที่จะตันไปแล้วนะครับก็เลยผมเลยต้องทำการล้างนะครับครั้งใหญ่สำหรับท่อนะครับแล้วก็มีการทำสี นะครับให้กับท่อเป็นสีทนความร้อนนะครับอันนี้เป็นท่อแท้นะครับ จับยึดในตำแหน่งเดิมนะครับ แล้วก็ อีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็น ตัว พักเท้าหน้านะครับอันนี้เราก็ทำการ หามาให้ลูกค้านะครับเพราะว่าของเดิมเป็น พักเท้าเกียร์โยงนะครับ ซึ่ง ถูก ถอดออกไปแล้วนะครับอันนี้คุณพ่อใช้นะครับคุณลูกไม่ใช้แล้วนะครับ ก็เลยต้องจัดการนะครับให้มาเป็นในรูปแบบของเดิมๆนะครับ ส่วนของคันสตาร์ทตัวนี้เราก็ทำการเปลี่ยนให้นะครับคันสตาร์ทเปลี่ยนให้ นะครับ ชุดนี้นะครับทำสีใหม่นะครับ เป็นไงบ้างนะครับแล้วก็ ปั๊มเบรกนะครับด้านหลังนะครับมีการเปลี่ยนใหม่นะครับ กระปุกก็ให้มาอยู่ในตำแหน่งเดิมนะครับอยู่ในนี้นะครับเห็นไหมครับ สามารถดูขีดจากตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ ปั๊มเบรกนะครับ ตัวนี้ก็เปลี่ยนใหม่นะครับเปลี่ยนใหม่ให้หมดเลยนะครับสายใช้สายเดิมนะครับ อ่านะครับสวิงอาร์มทำสีนะครับทำสีใหม่ นะครับคันนี้นะครับด้านหลังก็มีการยกสูงขึ้นมาเหมือนกันนะครับ ก็จะเห็นได้ว่านี่ครับผมทำการยกสูงที่หูโช้คนะครับ จะเห็นดำๆไหมครับตรงนู้นนะครับตรงโช้คเห็นไหมครับ อ่ามีการยกสูงขึ้นมาประมาณนิ้วหนึ่งนะครับ อ่า ทรงออกมาค่อนข้างโอเคเลยแหละนะครับสำหรับผมนะครับ ส่วนข้างหลังนะครับสเปคล้อหลังนะครับผมก็ใช้ ขอบ นะครับข้างหลังก็จะเป็น หนึ่งจุดสี่ เช่นเดียวกันนะครับยางข้างหลังเป็น สองห้าศูนย์นะครับ ขอบสิบเจ็ดของ Good Life เหมือนกันนะครับ ข้างหน้าจะเป็นสองสองห้านะครับข้างหน้าข้างหลังจะเป็นสองห้าศูนย์นะครับ ก็ไซส์เหมือนไซส์มาตรฐานนะครับแต่แค่เปลี่ยนลายนะครับให้ดูโหดมากขึ้นนะครับ อ่าเป็นไงบ้างครับพี่ๆน้องๆสวยไหมครับอ่าอันนี้ไอตัว ในส่วนของ เอ่อพักเท้าหลังเราก็ทำการใส่ให้นะครับปกติเลยนะครับ อ่าก็ใช้งานปกติ นะครับอ่า คาร์บูเรเตอร์ต่างๆนี่เราทำการล้างให้ใหม่นะครับในด้านของเครื่องยนต์ นะครับ ทำให้ใหม่ทุกอย่างนะครับอ่ะไล่ไปดูเรื่อยๆนะครับ สำหรับคันนี้มีการทำอะไรไปบ้างนะครับ กันตกนะครับเราก็ทำการหามาใหม่นะครับเพราะว่าของเดิมไม่มีมานะครับ อ่า ต่อมานะครับก็จะมาดูในส่วนของสเตอร์นะครับสเตอร์จะใช้ของเดิมนะครับข้างหลังจะเป็นเบอร์สามสิบสี่ข้างหน้าจะเป็นเบอร์สิบสี่นะครับ ผมว่าเพียงพอนะครับเพราะว่ารถ คันนี้ก็เข้าไร่เข้าสวนนะครับไม่ได้ ไม่ได้ต้องการที่จะ บิดนะครับ อัตราต้นแรงกระชากเหมือนที่เราไปแข่งในสนามสำหรับรถ Motocross นะครับ รถวิบากนะครับ ก็ไม่ต้องใหญ่มากแต่ผมว่าผมลองวิ่งดูแล้วคันนี้จัดจ้านมากนะครับสำหรับ เครื่องยนต์แดดเดิมๆนะครับ แล้วก็มามัด ใช้กับยาง Motocross แบบนี้ผมว่าโอ้โหโหดน่าดูนะครับ เดี๋ยวเรามีคลิปในการวิ่งให้ดูด้วยนะครับ ขาตั้งคู่ตอนนี้เราเราก็ทำการหามาใหม่นะครับ เพราะว่าของเดิมนี่ ไม่ได้มีนะครับ เพราะว่าลูกชายถอดหมดเลยนะครับ อันนี้เราก็ หาของใหม่มาเลยเห็นไหมครับนะครับ แต่มันจะตั้งไม่ค่อยได้นะครับ เราจะต้องใช้ ไม้ในการหนุนด้วยนะครับ เพราะรถมันสูงขึ้นนะครับ แต่ก็มีไว้นะครับ เพราะว่ามันจะได้ service นะครับได้ง่าย นะครับ ส่วนขาตั้งนะครับ ขาตั้งนี้นะครับ ก็มีความยาวเพิ่มขึ้นด้วยนะครับพอรถมีความสูงเพิ่มขึ้น นะครับ ความยาวเนี่ยก็จะประมาณสัก สามสิบเซนนะครับสามสิบเซนติเมตรนะครับ อ่าแล้วก็พักเท้านะครับ เกียร์ก็จะใช้ของเดิมนะครับ ก็หามาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าเป็นไงบ้างครับ ทรง สวยเลยแหละนะครับ ผมว่าสำหรับคันนี้นะครับ ออกแนววิบากนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ทรงนี่โอ้โหขี่ไปไหนคนมองครับ เท่มากๆนะครับ อ่า คันนี้นะครับ ที่ซ่อมไปนะครับ แล้วก็ที่เพิ่มไป ในส่วนของหม้อพักหม้อน้ำนะครับคันนี้ไม่มีนะครับ ผมได้ทำการหาของเดิมของแท้มาให้นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะหายากเหมือนกันนะครับสำหรับของแท้เนาะ นะครับ อันนี้เราก็ทำการใส่ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูใต้เบาะกันครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ถ้าพี่น้องๆไปดูของเดิมนะครับ ก็ใต้เบาะนี่ค่อนข้างที่จะ เอ่อเก่าเหมือนกันนะครับ อันนี้เราทำการจัดล้างให้ใหม่นะครับ อ่านะครับ ก็จะเห็นได้ว่าตอนนี้มีที่เติมน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอ่านะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคไหมครับสำหรับคันนี้พี่ๆน้องๆสามารถ ทำตามได้เลยนะครับสำหรับที่บ้านพี่น้องๆมีในส่วนของ Honda Dash ตัวแรกแบบนี้นะครับ สามารถทำตามได้เลย นะครับสำหรับ คันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาชมเสียงของเครื่องยนต์กันบ้างนะครับว่า เป็นอย่างไรบ้างนะครับ ต้องเรียนตามตรงนะครับ ตอนแรกเครื่องยนต์คันนี้นะครับ ไม่ติดมานะครับ คือกดลงแต่ไม่ติดนะครับ ผมก็ได้ทำการ service ให้เบื้องต้นนะครับ ก็คือล้างทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคาร์บูเรเตอร์นะครับ คราบจระบีคราบน้ำมัน ทุกอย่างสายไหนแตกสายไหนไม่ดีชำรุดเปลี่ยนใหม่ทั้งหมด นะครับ ก็ตอนนี้เครื่องยนต์ถือว่าสมบูรณ์แล้วนะครับ เดี๋ยวเราฟังเสียงกันนะครับว่าเสียงเครื่องยนต์เป็นไงบ้างนะครับ มานะครับ คันนี้นะครับก็ นะครับสตาร์ท ครับเดี๋ยวผมเอากุญแจก่อน นะครับ อ่านะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เป็นไงบ้างครับ เสียงโอ้โห สุดๆนะครับ โหดมากนะครับ คาบูนี้เป็นคาบูเดิมนะครับ แต่ลูกเนี่ยผมไม่มั่นใจเลยนะครับ เพราะว่าทางลูกชายนะครับ อาจจะมีการ เพิ่มไซส์ขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ จากที่ผมได้ทำการลอง วิ่งดูนะครับโอ้โห ดึง ดึงน่าดูครับ คือเวลารอบมานี่คือดึงมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมมีคลิปนะครับ ให้พี่น้องๆได้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่ารอบมันจัดขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวผม เอาให้ดูนะครับ แต่เบื้องต้นเนี่ยผมว่าเครื่อง ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ ไฟหน้าอะไรติดหมดนะครับ เหมือนเดิมปกติ นี่ ไฟหน้าไฟท้ายนะครับ ติดทั้งหมดนะครับ อ่านะครับ ก็ ประมาณนี้เนาะนะครับสำหรับ เครื่องยนต์นะครับ คันนี้ก็เรื่องระบบไฟนะครับ เราก็ ลูกค้าต้องการแค่ไฟหน้ากับไฟท้ายเฉยๆนะครับ ส่วนไฟเลี้ยวไฟแตรนะครับ ไฟเบรกลูกค้าไม่เอาเลยนะครับ อันนี้ก็ตามใจลูกค้าเช่นเดียวกันนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับรถ Honda Nova Dash นะครับ คันนี้ พี่ๆท่านไหนนะครับที่มีความต้องการนะครับ แล้วก็อยากที่จะทำตามแบบนี้นะครับ สามารถ นำความรู้ของคลิปนี้นะครับ ไปทำตามกับรถของท่านเองได้เลยนะครับ ติดขัดประการใดต้องการสอบถามอะไรยังไงนะครับ สามารถ คอมเมนต์นะครับมาได้เลยนะครับ พี่ๆท่านไหนนะครับที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝาก พี่ๆน้องๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆอย่างนี้ตลอดไปนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ ขอลาไปก่อนนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ